โรงเรียนบ้านหนองบัวทองนำโดยผู้อำนวยการนายเทิดไทยสวัสดี โรงเรียนบ้านหนองบัวทองมีวิสัยทัศน์ดังต่อไปนี้ ภายในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านหนองบัวทองจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM โรงเรียนบ้านหนองบัวทองมีคำขวัญดังต่อไปนี้ วิชาการก้าวไกล พารานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลชุมชน ครองตนสามัคคี ปรัชญา นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่การออม เอกลักษณ์ แหล่งเรียนรู้ คู่คุณธรรม จำนวนครูและบุคลากรปีการศึกษา พุทธศักราช 2556 ผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 9 คน ครูพี่เลี้ยงจากอบต. 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน โรงเรียนจ้างอีก 1 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2556 ประถมวัย 37 คน ประถมศึกษา 118 คน รวม 155 คน วิธีการบริหารงานที่เป็นระบบ โดยใช้หลักการดังต่อไปนี้ หลักการบริหารแบบเก่งโมเดล K. Knowledge E. Ethical N. New Technology G. Good Governance สมรรถนะหลักในการบริหารงาน 1. มุ่งผลสัมฤทธิ์ 2. บริการที่ดี 3. พัฒนาตนเอง 4. ทำงานเป็นทีม 5. วิเคราะห์และสังเคราะห์ 6. การสื่อสารและการจูงใจ 7. การพัฒนาศักยภาพบุคลากร 8. การมีวิสัยทัศน์ โดยนำไปสู่การปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. กำหนดจุดมุ่งหมายของงาน 2. กำหนดตัวบุคคลและวางเงื่อนไข 3. ติดตามนิเทศประเมินผลครั้งที่ 1 4. ติดตามนิเทศประเมินผลครั้งที่ 2 5. ประเมินผลครั้งสุดท้าย 6. เก็บรวบรวมข้อมูลและจุดเด่นจุดด้อย 7. นำไปพัฒนาในโอกาสอีกต่อไป งานส่งเสริมปีการศึกษา 2551 ปรับปรุงหลักสูตรพุทธศักราช 2556 เพื่อสอดคล้องกับอาเซียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี 2551 2. การแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วน 3. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับชาติ โอเน็ตเพื่อรับรองสมศ. 4. จัดกิจกรรมตามโครงการโรงเรียน 5. จัดกิจกรรมตามแผนงาน โครงการ การเข้าค่ายคุณธรรม การนำนักเรียนไปทัศนศึกษา กิจกรรมวันสำคัญ และปรับบริบทโรงเรียน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2556 มีวิธีการดังต่อไปนี้ สอนพิเศษรายกลุ่ม รายชั้นเรียน และรายสาระให้นักเรียนที่สอบโอเน็ต NT และลาดนำวิธีที่กำหนดไปปฏิบัติ ทั้งในการเรียนการสอนปกติ ครูสรรหานวัตกรรมที่หลากหลาย ได้แก่วิธีการสอนแบบ e-learning ระบบอินเทอร์เน็ต ความเร็วที่มีคุณภาพ มอบหมาย ให้ครูรับผิดชอบรายสาระกำหนดรูปแบบวิธีการการยกผลสัมฤทธิ์กำหนดจุดประสงค์กำหนดเงื่อนไขในการยกระดับสาระภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษผลสัมฤทธิ์และโอเน็ตตารางผลสัมฤทธิ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2555 ตารางผลสัมฤทธิ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2555 ตารางผลสัมฤทธิ์การเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2555 ตารางผลสัมฤทธิ์การเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2555 ตารางผลสัมฤทธิ์การเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2555 ตารางผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2555 ผู้เปรียบเทียบคะแนนโอเน็ตชั้นป .6 ปีการศึกษา 2553 ถึง พ.ศ. 2555 มีการพัฒนาขึ้นในปีการศึกษา 2554 กับ พ.ศ. 2555 ทุกสาระมีคะแนนพัฒนาการยกเว้นคณิตศาสตร์ ติดลบที่ 14.9 แผนภูมิเปรียบเทียบคะแนนโอเน็ตปีการศึกษา 2555 กับระดับชาติ มีผลพัฒนาการขึ้น 7 สาระยกเว้นภาษาอังกฤษ ติดลบที่ 7.7 แผนภูมิเปรียบเทียบโอเน็ตระดับเครือข่าย รัตนบุรี 2 โรงเรียนบ้านหนองบัวทองได้อันดับที่ 2 แผนภูมิเปรียบเทียบคะแนน NT ป .3 ปีการศึกษา 2553 ถึง พ.ศ. 2555 วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนผลการพัฒนา กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการอบรมบุคลากร บุคลากรมีวิทยาฐานะสูงขึ้น อบรมศึกษาดูงาน อบรมพัฒนาคุณธรรมครู ส่งเสริมให้บุคลากรมีการศึกษาที่สูงขึ้น กลุ่มบริหารงบประมาณ มีแผนงานงบประมาณโครงการของโรงเรียน หน้างบประมาณพุทธศักราช 2556 งบประมาณทั้งสิ้น 350,000 บาท โดยแบ่งกลุ่มงานออกเป็น 4 งานใหญ่ๆ กลุ่มบริหารงานวิชาการ 60% กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 10% กลุ่มบริหารงานบุคคล 10% กลุ่มบริหารงานทั่วไป 20% งบประมาณปฐมวัย 73,000 บาท งบประมาณประถมศึกษา 270,800 บาท มีโครงการรองรับงบประมาณในแต่ละปี มีโครงการรองรับงบประมาณในแต่ละปี โครงการปฐมวัย 11 โครงการ โครงการระดับประถมศึกษา 20 โครงการ มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน แปลงเกษตร สระน้ำเวฟบาร์ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน พานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ นำนักเรียนเข้าร่วมพิธีปริวาสกรรมที่วัด กลุ่มบริหารงานทั่วไป ด้านกิจกรรมนักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย เข้าแถวก่อนแปรงฟัน รับประทานอาหารกลางวัน ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน กิจกรรมก่อนเข้าเรียน ยิ้มไหว้ทักทายกัน นั่งสมาธิก่อนเข้าห้อง ฟังคำอบรมก่อนเข้าห้อง อาคารสถานที่ มีอาคารเรียนที่เพียงพอ มีห้องสมุด มีคอนกรีตทั่วโรงเรียน มีที่แปรงฟันสำหรับนักเรียน มีเสาธงที่มั่นคง มีสนามฟุตบอล มีที่เผาขยะโรงเรียน สระน้ำเพื่อเลี้ยงปลา กิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมเข้าร่วมกับชุมชน กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันสุนทรภู่ ผลงานที่ภาคภูมิใจในปีที่ผ่านมา สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศหมากฮอตชาย 12 ปี รางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิง 12 ปี รางวัลชนะเลิศห้องสมุดดีเด่น ปีการศึกษา 2556 ผู้บริหารได้รับรางวัลคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหารดีเด่น ครูคุณครูบุญจิราบำรุง และคุณครูสุภาพรศรีโท ได้รับรางวัล100,000ครูดีปี 2555 ด้านนักเรียน เป็นตัวแทนระดับเครือข่าย โรงเรียนรัตนบุรี 2 ชนะเลิศ 9 เหรียญทอง 1. โครงการคณิตศาสตร์ ชั้นป .4 ถึงป .6 ร่อนดานระดับป .4 ถึงป .6 3. เครื่องร่อนกระดาษพับร่อนไกลระดับป .1 ถึงป .3 เพลงคุณธรรมระดับป .1 ถึงป .3 การสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กระดับป .4 ถึงป .6 การประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับป .4 ถึงป .6 คำคม ระดับป .4 ถึงป .6 การจัดสวนถ่านแบบแห้ง เด็กพิเศษเรียนร่วม การจัดสวนถ่านแบบชื้น เด็กพิเศษเรียนร่วม ประมวลภาพกิจกรรมของโรงเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสถาปนาลูกเสือที่โรงเรียนอนุบาลรัตนะ งานกีฬาสีในโรงเรียนโดยมีชุมชนเข้าร่วมแข่งขันด้วย ตรวจฟันนักเรียนในโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชา ประมวลภาพกิจกรรมการบรรสุนทรภู่ ประมวลภาพกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน ประมวลภาพกิจกรรมวันไหว้ครู โรงเรียนบ้านหนองบัวทองขอขอบคุณครับ